บันเทิงรายวันสวัสดีค่ะ เบลล่า ราณี ปลื้มกระแสละครพรหมลิขิต พูดแล้วได้รับค่าตัว 3 เท่า เพราะเล่น 3 บทบาท เรียกว่ากระแสแรงสุดๆเลยล่ะค่ะสำหรับละครพรหมลิขิตช่อง 3 ภาคต่อจากละครฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองอย่างบุพเพสันนิวาส ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีว่าครั้งนี้เบลล่า ราณีนั้นกลับมารับบทบาทนางเอกอย่างพุดตาน และก็ยังมีอีก 2 บทบาทนั่นก็คือการะเกดและเกศสุรางค์เหมือนกับในภาคแรก ซึ่งงานเนี้ยเบลล่านั้นก็ได้เฉลยเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะว่าได้รับค่าตัวถึง 3 เท่าจากละครเรื่องนี้ ส่วนเหตุผลที่ทำไมต้องเป็นเบลล่าเล่นทั้ง 3 ตัวละคร เบลล่านั้นก็ตอบว่า เดี๋ยวทุกคนนั้นต้องรอดูไปก่อนว่ามันมีเหตุผลว่าทำไมต้องอย่างนั้น สำหรับค่าตัวเบลล่า ราณีจากข้อมูลพบว่าเบลล่านั้นเล่นละครตอนละ 80,000 บาท โดยละครเรื่องพรหมลิขิตมีคิวออกอากาศทั้งหมด 26 ตอน มีคิวถ่ายทำ 150 คิว ส่วนงานโฆษณาเริ่มต้นที่ 9 ล้านบาทต่อชิ้น และงานอีเวนต์ก็ประมาณ 200,000 บาทต่อครั้ง ได้ยินค่าตัวเบลล่าเนี่ยร้องฮู้เลยล่ะค่ะ แต่ก็สมค่าตัวนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ